ได้ไม่เหมือนกันไม่เป็นไร มันคือความรู้ทั้งนั้นเลย นักเรียนก็ไปอ่านได้นะคะ คราวนี้เราเดี๋ยวจะให้วิทยากร ให้ความรู้ ก็ความรู้ก็เหมือนกับในหนังสือนี้แหละนะ แต่ว่าจะบอกว่าวันนี้มีกิจกรรมก็คือให้ความรู้นะคะ พอให้ความรู้เสร็จ นักเรียนตั้งใจฟังเนาะ เดี๋ยวเราจะมีคำถาม แล้วจะมีของขวัญมาให้นะคะ
จะมาอธิบายเรื่องของไข้เลือดออก นักเรียนรู้จักไหม แหล่งเพาะพันธุ์ รู้จักโรคไข้เลือดออกไหม รู้ไหมว่าลูกน้ำยุงลายเพาะพันธุ์อยู่กี่วันถึงจะได้ไข่ ถึงจะออกไข่แล้วเป็นตัวโม่ ฮะรู้ไหม อ๋อ เจ็ดวัน ยุงที่จะบินมา มากัดเรา แล้วเราต้องรู้ว่าวิธีการกำจัดลูกน้ำยุงลายแบบไหน
มีฮาวะค่ะ
อยู่ปไหนคะ
ปห้า
อ่ะสามเก็บมีอะไรบ้างคะ
เก็บบ้าน เก็บน้ำ เก็บขยะ
เก็บเก็บบ้าน
เก็บบ้านให้ปลอดโปร่ง เพื่อไม่ให้ยุงลายเกาะพัก เก็บน้ำให้มิดชิดปิดฝาภาชนะ ภาชนะที่ปิดฝาไม่ได้ก็ให้ปล่อยน้ำทิ้ง หรือเปลี่ยนน้ำเป็นประจำทุกสัปดาห์
ภาชนะที่เก็บกักน้ำ เปลี่ยนเปลี่ยนน้ำในภาชนะทุกเจ็ดวัน ปล่อยปล่อยปลากินลูกน้ำ
เวดาสนิค่ะ อ่าคราวนี้อันหนึ่งขอคืออะไร หนึ่งขอคืออะไรคะ
ภาชนะที่มีไข่ยุงลาย
ใช่ค่ะภาชนะที่มีไข่ยุงลายนึกออกไหมภาชนะที่แบบว่ามัน ตอนแรกมันมีน้ำเยอะเนาะพอเราเทมันมีตะไคร่มีอะไรเราก็ต้องขัดเนาะมันจะได้ไม่ต้องมีไข่ไปสะสมอยู่นะเขาเรียกว่าขัดนะ
Kalau saya kabuk limu. Aduk saya kabuk limu.
Jadi, naik ko dia amo ni tak tak di pai.
Ada ada itu. Ada.
เจอที่สนามเด็กเล่นค่ะ
เป็นยังไงเป็นลักษณะยังไง อ๋ออยู่ในยานรถ อ๋อ อ๋อ เยอะอ่า อ่า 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 โอเค
อ่าหอนนี้เขาเรียกว่าตัวโม่นะคะ อ่ายังยังไม่ได้เป็นตัวยุงอีก
มันก็เค็มๆแล้วมันก็อยากตายก็ตายไปเลย อ่าไม่เป็นไรแต่เห็นโอ้ ไหนโชว์เพื่อนเลยยัง เออ โอเคนะ โอเคแต่คนอื่นยังไม่มีแหวนไม่เป็นไรนะ